ติ อันได้ชา ทั่วที่ชาคนา นั้น มีชาติเกิดแต่ฟองฟักเสียงสุนกสนอนักน่ารักใคร ฟัง ยอมอาศัยทำเรือนร่างอยู่โดย รอบ ขอบจตุรังกระแส สิ้นถือว่ามุจลินสิ้นทุสา โรด โบก ครณี ดูกระเทชี อ่านหนทางที่จะเดินนั้นตรงตรง จงอุตสา ไปอย่ากลัว อดด้วยป่าอ้อยเอมโอชารสนั้นมีเรียดริมมัน คาง เวสสัน ตรุราชา อันว่าสมเด็จพระธรรมาธิเบศรเวสดร กับกษัตริย์ทั้งสามสโมสรทรง พรต เป็นบรมดาบท ราช ฤาษี อาสถานจะมาสัญชตังทรง กระมวด มุน พระโมลี จุราเลิศอลังการ ทวียัง เวียดบวรสังวานวิจิตรจมาพรชมาเส ติกระทำพื้นพระสุธาธรเป็นแทนที่ พระธมทรง น้อมพระองค์ลง ถวายก่อน กองกูลดาพิธี กระทำนมัสการ ยัตถะประเท เส พระอิริยาบถ สำราญ ใน สถานที่ใด เชิญทชี ที่ชง จงไป สถานที่นั้น เถิด
ปางจุด ตะเลือสี พาตจี เขาไพรสารสายกุณา ก็พากันละพนักทัน ที่ให้ชม โน้นต้นแก้ว แถวต้นเกตกระถินเทศ ต้นลันทมละเอ้ยนกทิ้งทูนพูดละคลมเนี่ยจังคาลมเสียนี่กะไลพลางทรงสำเนียงเสียงสนอยจังไพเราะเสียนี่กะไลองค์พระมุนีแกชี้ชมต่อไป โนนลำใหญ่ แย้มประยง โนนละมาดุก ลูกมาดัน และขึ้นพัวพัน เป็นพุ่มพงกาลิงพลลายจำกาลง แก้วก็ทรงสำเนียงนา ละนนแตงแถวตาดตะตุ่มเนี่ยกระถินทุ่ม มีทมทานบางใบบง ทรงบาดาลโนนต้นตาลเห็นเติมโต นกกระตัวแล้วมันเที่ยวเต้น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 ตาย ของยอดวายเท่าโพรงโอ วังพูนพลอดเสียงออดโอและดูในตาแต่งโตเห็นเต็มตา นนพรามเท่า เราคนที่ถัดมาทางนี้ต้นคนทา เป็นพุ่มพงอยู่ตรงหน้าเสียงปักษา ลงแส่เซ็งโนนนกแสกมันดังแกรกแกรกกรากกรากนกเงือกอาปากในตาเป่งติงลองออกออกแล้วก็บอกตะเบงนนแน่แลงเห็นตัวลายตน ละเลิงลอง สยองคน ยืนใจคน เขาคู่เคียงนูนน้อยนงนี่แน่น้อยหน้าปีเป้งไหวป่าแนมนะพะเนียงแสงแซวสายเขาส่งเสียงอีแอนเอียงออกซ้ำอ้อย โนนละกระทุม นี่กระทินคุณทองก็บิน จำบ่อยบ่อยยาบ้าพูดพลอดออดซ้ำอ้อยกับนางน้อยแนบสนิทนอนบางผู้จาละเสียงจ้าจ้าจ้า คุณแม่ข้า อย่าเครื่องคอนเจ้าเพื่อนแนบสนิทนอนและเจ้าอย่ามาคอนลังให้พี่เครื่องละคายขอเชิญน้องน้อย สมอยออดและจะอ่อนพลอดอย่าชักชายเจ้าของงานที่ท่านศรัทธาเชิญติดให้เข้ามาศรัทธาตำลึงพระมุนีและกับตาชีชูชกจึงดุงวิหก เสียงเอ็ดอึงอย่าเอาเลยนะ ถ้าตำลึงเพียงบาทหนึ่ง จะเป็นไร พระมุนีและกับชีชูชกจึงชมนวิหก อีกต่อไป โพธิลากายก็ลายจมูกไม้เอาเมียงมองนกทับแก่ จะแผ่ฟอยตะขาบคอยจับคอยย่องแน่ส่งสำเนียง เสียงร้องจับต้นทองอยู่กับนกถือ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 ส่งสำเนียงเสียงสนิทนะทำแมนไม่ติดละนกก็บิน ไปจับในกระทุ่มนกถือถือเสียงอึงอือสนั่นไป สาลิกา จะพิงแก้วเสียงเจือยแจ้วจับหัวใจ นางข้าวคู่อยู่สวาย กับนางในแนมสนิทนอนเขาเห็นนกอกเต้นตึก หัวละลึกงาสวง สะท้อนจากเงาไม้ อาวรณ์อุลาสะท้อนแสนละทมว่าอกเราเอ๋ย เคยผู้เคยได้อยู่ กับสวยสมถ้าแม่นได้แนบแต่ผู้ลมถ้าแม่นได้ชมในคงได้เชิญอุลา
ตังอัตถังอันว่าอัตอันใดยังไม่ได้ปรากฏในจุลนียบทภายหลังตังอัตถัง สมเด็จพระสันเพชรพุทธบรมนาถศาสดา จารย์ เมื่อจะโปรดประทานอัตอันนั้นให้แจ้ง จึงตรัสว่าภิกขเวดูกระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงสิ้นสังวรวินัย ผู้เห็นภัยในสังสารวัฏโดยพิเศษ พระมพันธุอันว่าเท่าที่เชษชาติที่ชงพงเผา ภารัตถวายทั้งโคตรคนพิฆาจารย์ สุดตวายครันได้ สดับสารพระนักสิทธิ์สิ้นสงสัยสมนัสปราโม ทน้อมเสียนสิโรธด้วยมโน พิรมรารื่นเริง รับคำพระอจุตฤษีสองสาธุการสรรเสริญปทักขินังกัตวาเท่าก็ดอมเดินกระทำประทักษิณสินตียวาน กำหนดนมัสการประนดประนมลาบายพิมุกมุงปรึกษาสำเนียกเนินสลาย ไปโดยอุดรทิศทลมากระมัดกายผู้เดียวเดินสันโดษได้ในแดนดงพงพนัดแสนกันดาร เห็นแต่ไพรปรึกษาสารกับเสือสีสันภาสัตนิกรอันราย กาศ เวสสันตโร อันว่า พระพุงพา นุมาตมิงมหายสวรรค์ พระเวสสันดร ราชเรือสี อาหุ มา อาโห สิ และมียัต ทาประเทศ นายอมรินทราสมบรมนิวาสสถานเท วานิรมิตสถิตประเทศ ที่ได้ ปกา มิพรามก็รีบร้อนสัญจรไป ด้วยใจ วาง ตั้ง ประเทศ สัง ทรงประเทศที่นาน
แลลิบโนนนั่งทชี ยอดคีรีเยี่ยมพยมสูงเสียดฟ้า ดูน่าชม ดุจดังโดมแดนอมรเอกอัญชัน ขันธมาศงามวิลาศ ยอดสิงคอน ชื่อว่าสิงครินทรเชิญท่านจร เลียบข้างไป ไม้มุงนางอย่าให้ผิดเบื้องฝ่ายทิศ อุดรไว้ มหาพน คือป่าใหญ่ ที่ควรได้ พันรนา มีทางโกรก ชะโงกงำอีกมีธรรม หินภูผา ทั้งพันไม้ มีนานา ตะเคียนว่า และยางยุงงูปักษา ที่ชาชาติมีเกลื่อนกลาด เป็นฝูงฝูงกลิ่นบุพา หอมจรุงขจรฟุ้ง รื่นฤดีพวกฝูงสัตว์จัดตุบาท เดินเกลื่อนกลาดทางวิธี ชมสะโบกครณี กินรีงามละอ แต่มาติดแง่สำคัญ เราต้องการให้ความย่อ หอมปากและหอมคอ ท่านแม่พ่อโปรดอภัย
มหาวนะวรรณนานิธิตา ประดับด้วยพระคาถา80พระคาถา ปี่พาทย์บรรเลงเพลงเชิดกลอง